ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม
เดี๋ยวไป ถ่ายรูปไว้มา
รีวิวอาหารที่สุราษฎร์ธานีครับผม อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ครับผมของบังที่เป็นแฟนเดอะค็อปนะแฟนหงแดงลิเวอร์พูลครับผม
30 บาท
30 บาทเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์หมู30 บาทหมดครับ แล้วก็อันนี้เขาแถมแซนด์วิชให้ด้วย เห็นว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลครับ ถ้าเป็นคนสุราษฎร์ถ้าผมเป็นบังสุราษฎร์ แล้วก็ทำกับเรื่องราวของลิเวอร์พูลครับผม แล้วก็อันนี้เป็นกือโป๊ะครับ ที่นี่กือโป๊ะถูกครับผมทางใต้ กือโป๊ะก็คือข้าวเกรียบปลาครับ แต่มันจะมี2แบบนะ อันนี้แบบกรอบ อีกแบบนึงจะเป็นแบบนิ่มครับ แบบนิ่มผมยังไม่เคยชิมเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะไปหาชิมอยู่ฮะ น่าจะมีทำ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ น่าจะมีอยู่ทางนั้นเยอะ โดยเฉพาะปัตตานีครับ อันนี้ก็10 บาทไม่แพงครับผม ถ้าไปซื้อตามพวกที่ จังหวัดที่อยู่ อาทิเช่นบ้านผมเนี่ยจันทบุรีก็จะแพงมากครับผม อย่างนี้คงขายประมาณ30 บาทครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ฮะ จริงๆผมต้องการแค่ฟองเดียวเลยฮะ วันนี้ก็ไปสั่งกะเพรามา ถามหาไข่ดาวที่เป็นไข่เค็มดาวไม่เจอพอดีมาเดินตลาดนัดตอนเย็นนะผม ตลาดนัดตอนเย็นของไชยา อำเภอไชยาสุราษฎร์ธานี เดินออกมาหน้าสถานีไฟเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เดินตรงไปเลยนะฮะ ตลาดเย็นอยู่ตรงนั้นมีทุกวันครับ ส่วนตลาดเช้า สมมุติว่ามาถึงตอนเช้าๆประมาณสักตีห้า หกโมง หรือ7โมงเช้าหรือ8โมงเช้า เขาจะขายถึงประมาณสัก4โมงเย็นได้ครับ ตอนแรกผมนึกว่าอาจจะขายถึงเย็นเลยเปล่า สรุปไม่ใช่ฮะ ก็คือขายถึงประมาณสัก3โมง4โมงก็คงเก็บกันแล้วครับ ก็คือเดินออกมา หน้าสถานีไฟแล้วก็เดินตรงมาเลยฮะ ข้ามถนนมา แล้วก็ซ้ายมือจะเห็นเป็นไปรษณีย์ครับผม ก็คือเดินตรงๆมาเลย แต่แค่เอาเป็นจุดสังเกตไว้ว่าตรงนั้นจะมีไปรษณีย์อยู่ซ้ายมือ เพื่อจะได้แบบว่าไม่หลงทิศหลงทางครับ แล้วก็เดินมาเห็นคนเยอะๆก็คือนั่นนะตลาดตอนเช้าครับ เนี่ยไข่เค็มครับผม3ฟอง25บาทครับ ตกฟองละ8บาทเนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นข้าวที่ซื้อมาครับ ที่เพิ่งไปเดินเมื่อกี้ เป็นสั่งเป็นกะเพรา หมูกรอบครับผม50บาท ได้เยอะนะ ของเบลเลอร์เลยครับ แล้วเดี๋ยวจะมากินกับไข่ แล้วก็อันนี้เป็นหมี่หยกครับผม หรือว่าหมี่เขียวๆนะฮะ อันนี้อะไร30 บาท
20
อ๋อ20 บาทครับผม20 บาทของที่นี่ก็มีทั้งถูกทั้งแพงนะ
กลางๆทั้งถูกทั้งแพงด้วย
รีวิวอาหารครับผม แล้วก็จะมีพวกอาหารขนมพื้นถิ่นแต่ผมไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าผมเคยทานมาเกือบๆทั้งนั้นแล้วฮะ แล้วก็จะมีพวกแปลกๆก็มีลาขนมลาที่เป็นแบบพับครับผม แต่ก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าดูแล้วมันยังราคายังค่อนข้างที่จะสูงอยู่ต้องการไม่ต้องการชิมนิดเดียวเพราะว่าขนมลามันแบบหวานๆนะฮะ กินเยอะเดี๋ยวเบาหวานครับผม <laughs> อ่ะรีวิวอาหาร ถูกๆอาจจะไม่ใช่อาหารพื้นถิ่นนะฮะแต่อันนี้คืออาหารพื้นถิ่นแน่คือโป๊ะครับ นำมาฝากกันแล้วกันที่ไชยาสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทาง ไปนครศรีธรรมราชต่อครับโดยรถไฟครับผม จากไชยาไปนครก็ ประมาณ4 ชั่วโมงครับผมโดยนั่งรถไฟ ไปเถอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ